ทำไม่ได้
เอาเอหน่อยเอ bye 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 หน่อย bye หน่อยเออ
บันทึก
เอาแต่มันเสร็จ
บันทึกครับ
ไปตั้งเวลาเดี๋ยวเวลาไทยไป
บอก
เอา mini heart
ไปแล้วพี่เอางามมาเลยถ่ายรูปเอางามมาเลย
มันบ่ได้ตั้งแล้ว
mini heart mini heart
เนี่ย รูปภาพนิ่ง
ภาพนิ่งครับผม
มาจะตามมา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 พี่พี่พี่มา มามามา
ไปเลยไทยภาพนึงเดี๋ยวเข้าไปนั่ง จะต่อไปเขาไหมที่
ทำงานก่อนนะ ทำงานดอกวิดีโอเลยอัด
เอาไลค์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 
เอาไลค์
เอไลค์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  เอา mini heart mini heart เอเลข5เลข5เลข5เอ โอเคไป
สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผมที่ชอบเลี้ยงนกเขาใหญ่แล้วก็ชอบต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาสัมผัสบรรยากาศนะครับ ผมต่อนกนะครับหมายป่าภูเขานะครับ ผม เป็นงานแข่งขันนะครับ ผม ต่อนกนะครับ เชิงอนุรักษ์นะครับ ผม อยู่ที่ อำเภอสัตหีบนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ผม ก็ รับสมัครทั้งหมดนะครับจำนวนผู้เข้าแข่งขันนะครับ20ท่านนะครับ ผมจำนวนจำกัดนะครับ ผม ก็เหมือนเดิมนะครับ ผม นำ นกต่อหลักครับ ผม เจ้ามีโชคครับ นี่นะครับ ผมกับพเนียดสองทางครับ ผม
เจ้าจะไปน้ำผมอยู่บ่ปลา
ก็วันนี้ทีมงานมาบยางพรก็มา3ท่านนะครับ ทีมงานบางละมุงก็3ท่านนะครับ ผม ก็ตอนนี้กำลัง กิน อาหารเช้าครับ อาหารสิงโตครับผม
มาครับมาเลยมาเลย
ครับ
ไปแล้วได้แล้วผม กินข้าวโฟมอีกแล้ว โพ่น แลบลิ้นออกมานะ
อาจารย์บุญทัน
เป็นจะเขาจะเห็นสิ้น มีอะไรใจเลย
ครับ ก็บรรยากาศครับผม
ปลากระถินลงไปใน
เดี๋ยวลงทะเบียนครับ ลงทะเบียนครับ
ครับ จากไหนครับนี่ บวกแดง
ปวกแดงครับ
โอเค บวกแดงมา4คนเนาะ บวกแดง
ครับผม นะครับบรรยากาศรอบๆครับผม บรรยากาศไม้ครับ
แซมพอเนี่ยให้เรียบร้อย
ครับผมกำลัง กินข้าวกินน้ำครับ ตอนนี้6 โมงเช้าครับผม พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ อากาศไม้สวยงามมากนะครับผม โซนนี้ก็ไม่เคยมานะครับผม ไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรกนะครับโซนทางนี้นะครับ โอเคครับขออนุญาต กินข้าวกินน้ำก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน บน ต้นไทรอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ผมใช้กล้องโทรศัพท์นะครับ ไม่ได้ใช้กล้องใหญ่นะครับผม โอเคครับผมเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ กำลังเดินเข้าหมายครับผม ถึงหน้าหมายครับ ไม่รู้จักพื้นที่ครับขอเดินตามหลังอาจารย์เขาครับ หมายรอบๆครับ ประมาณ กิโลหนึ่งครับ รถจอดอยู่นู่นนะครับผม อาจารย์เขาก็ใส่รอบๆผมจะใส่นี่ครับ ตัวนี้ดูครับผม แต่ว่าติดถนนนะครับ ติดถนน ดูก่อน จะไม่ได้ไปไกลนะครับผมไม่รู้จากพื้นที่นะครับผม ผมจะใส่แถวๆนี้ครับ กล้าเดินไกลนะครับไม่รู้หมายครับ ใส่ต้นสะเดาครับ ไม่รู้ว่ามีมดแดงหรือเปล่า ขออนุญาตขึ้นนกนะครับผม ครับผมใส่มีโชคครับ ริม มันเป็นคลองนะครับแต่ติดถนนนะครับ มีโชคคันแล้วครับผม มาลุ้นมาติดตามครับ มีนกป่าเข้ามาใกล้ครับผม นกป่าเข้ามาใกล้นะ ผมจะถ่ายเป็นระยะนะครับผม ใช้กล้องโทรศัพท์2เครื่องนะครับเสียงอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ผม แต้มแรกมีโชคครับไม้ที่2ครับผม ซุ่มไม่ไกลนะครับนกป่าเข้ามาโดดเข้าเลยครับ มองอยู่ไกลนะครับ ใส่ไม่สูงนะครับใส่ต้นกับ ต้น กระถิน ไปดูตัวกันนะครับรีบเก็บหน่อยนะครับผม ไม่ได้ตั้งกล้องด้วย ใส่ไม่สูงเห็นอยู่ครับผม พอจะได้ตั้งกล้องอยู่นะครับ รีบทำเวลาครับผม โอเคครับเดี๋ยวดูตัวกันครับ ทางนี้เป็นป่ายูคา มีนกป่าขันนะครับ รีบเก็บก่อน เดี๋ยวจะใส่ต้นเดิมลองดูนะครับ โอเคครับขออนุญาตเอานกลงครับ มีโชค จัดให้แต้มแรกครับ ใส่ไม่สูงนะครับ ขออนุญาตเอาลงสักครู่ มือเดียวนะครับลำบากหน่อย นี่นะครับผม แต้มแรกมาแล้วครับผม ครับผมก็ 9:30ครับ กำลังเดินกลับ ไปหา หัวหน้าทีมครับอาจารย์พาเข้าไม้นะครับผมด้านล่าง ได้ข่าวว่าหมาน1แต้มแล้วนะครับผม ผมก็หมาน1แต้มครับแต้ม2ไม่ลงครับอยู่ใกล้ๆนะครับ เหลืออีกนิดเดียวไม่ลง เสียดายครับ เดี๋ยวไปเดินไปเจอ กับอาจารย์ข้างล่างนะครับเดี๋ยวเจอกันข้างล่างอีกครั้งหนึ่งครับ ใส่ต้นนี้ครับไม้ ที่4ครับอาจารย์ใส่ฝั่งนี้ตัวหนึ่งอาจารย์ใส่ฝั่งนี้ตัวหนึ่งครับผมมาลุ้นมาติดตามครับ ตอนนี้ ดูเวลาก่อนนะครับผม ตอนนี้ 10 โมงครับผม มาลุ้นมาติดตามครับผม เวลาเหลือเยอะครับ บรรยากาศใหม่ครับผม กลุ่ม3ครับกำลังนั่งลุ้นครับผม
จะตามทันหมอไม่รู้
มีทั้งหมด
ไม่มันหมายครับ
4 คนครับผม
กลุ่มเขาหรือว่านำอยู่นี่
หมายข้างถนนครับ
โอ้ให้ต้นแพ็คคู่เลย
หมายข้างถนนครับผม
ที่บ้ายัง
กลุ่ม3ตอนนี้แต้มรวม4แต้มครับ ลุ้นกันยาวๆครับผมวันนี้
เขาตัว
ครับผม แต้มที่2มีโชคครับ ลุ้นกันครับผม เดินไกลหน่อย ตอนนี้11 โมงครับผมก็ว่าจะย้าย หมายครับ ย้ายหมายแต้ม2แล้วครับ แต้ม2มีโชคครับ โชคก็ต้องทำเวลานะครับผมช่วงนี้ กว่าจะเหยียบนะครับนกป่าตัวนี้ น่าจะเป็นตัวเมียนะครับผมเข้ามาไม่คูนะครับ แต่ตัวนกป่าตัวสู้นะครับอยู่ต้นมะม่วงนะครับ ไม่ยอมเข้าตีนะครับผม โอเคครับผม ตั้งกล้องสักครู่นะครับ ครับผม ของสักครู่ครับ แต้ม2ครับน่าจะเป็นนกเด็กครับตอนนี้ ครับผม จับมือเดียวนะครับขออนุญาตเก็บนกครับผม ครับผมตอนนี้พักเที่ยงครับ กำลัง กินข้าวกินน้ำครับผมพักยกครับ
เพิ่มพลังก่อนครับ
ทีมงานกลุ่มที่3ครับผม กำลัง พักกินข้าวครับผม
แบบนี้รางวัล กลุ่มแต้มรวมนี่ก็
นี่นะครับผมบรรยากาศครับ
นี่เลยแล้วนี่
กินข้าวปลาครับผม ผัดกะเพราไก่ไข่ดาวครับ โอเคครับขออนุญาตกินข้าวกินน้ำครับเจอกันช่วงบ่ายครับผม ก็ใส่นกเสร็จสับเรียบร้อยครับ ฮึบ เรียบร้อยเรียบร้อยบอกอาจารย์ สองตัวได้ไหมตี
โอ้ยแต้มซี่เลย
แต้มซีครับ
ยังเหยียบระบบ
ตัวนึงอ่ะผมว่าตัวนึงก็คือเหยียบอ่ะ ครับ ของผมต้นนี้ครับของอาจารย์
ได้กลับมา
สี่ตัวครับผมไล่ๆกัน ลุ้นมาติดตามครับผม
กลับมาเลยค่ะผู้นำรถจะแต้มซี่เลยนี่
กลุ่ม3ครับ
ผู้นำรถจะต่อแต้มซี่เลย
ตัวพลัยกันออกบินมาแล้วนี่มา รวมพลครับ รวมพลครับผม การแข่งขัน เชิงอนุรักษ์ครับ จำนวน 20 คนนะครับ จำนวนจำกัดครับผม แข่ง เล็กๆครับงานเล็กๆครับไม่ได้ใหญ่อะไรมากครับแต่ สนุกครับผม มาร่วมสนุกครับวันนี้ ผมก็เก็บไป2แต้มครับ เจ้ามีโชคครับ โอเครอกินข้าวเสร็จสับแล้ว แจ้งเฉลยกันนะครับผม ตอนนี้ก็ มากินข้าวครับ ที่แน่ๆ4แต้มมีนะครับผมวันนี้4แต้มมี
นี่ประกล้าออกไปจากนี้บอก
ครับผม แต้มเสมอครับ2แต้มนะมีทั้งหมด5คนนะครับผม
วันนี้ละมา
5คนนะครับผม จดคู่นะครับจดคู่นะครับทั้งหมด5ตัวนะครับจดคู่
โอ้แล้วเนี่ยว่าใช้จับหรือว่า
นี่แหละ5คนนี่แหละเดี๋ยว มันที่ได้จบมันโอ้ที่ทำหลายขั้นตอนมันนานมันทำแล้ว มันเย็นแล้วทำหลายขั้นตอนไม่ได้หรอก
มาลงมาเจ๊
โอ้จริง เนี่ย5ตัวเนี่ยวางเลย
ผ้าเอาตุ้มๆไว้ แล้วเปิดทีเดียวไว้
เออ
เร็วบานไกลมันสิคำ
บานไกลสิคำมาลูก
หมูเห่ามันอยู่บานไกลเล่น
บานไกลนั่นเองเขาจะทำนี่ทำหลายขั้นตอนโอ้เป็นชั่วโมงอีกเลย
นี่ก็ต้องแล้วนับ1 2 3เรียงเลย
โยนยกขาขึ้นเลยมันคู่
โอเคเอาไปเลี้ยงเลย
ยืนเอา
เอาเลยเอาเลยเลยต้นห้องเชียนี่คนไหลดิ้นตายเลย
เขามาจากบ้านเฮาหลักเขาจากศรีสะเกษ
ผู้ใด
ต้นมึงแพ้
แก้ไม่ก็แก้เด้อ
สายพาคนไหนบ้าง พาข้างล่างว่า
เออ กันไว้กันไว้
กันไว้กันไว้
เลย
ผมเลย ของใครพื้น
โอเค เปิดที่อันเปิดที่อันเปิดของมันเรื่อง2 3เปิดเลย
มันมีทั้งหมดโอ้ ใครของมันไม่ได้ต้อง
เปิดเลย
เอานี่แหละ
ใครครูก่อนที่2ใครครูต่อมาที่3จบเลย
5ตัวเลยอ่ะ
5ตัวที่เดียวเลย
5ตัวทีเดียว
มันเห็นกันมันเห็นกันต้นเดี๋ยว
วัดกันอย่างนี้เลยไง
เอาก็จะเพิ่มเปิดตัว
เปิด
เวลาทำงาน
คนไหนเปิดฉากคนนั้นบอกว่านี่แหละ
พร้อมกันไม่ต้องมัน
โอ้คนหลายวันนี้
โอ้ยหลายคนเลย
แค่ไปแล้วจะยก
แค่หัวจะแตกกันเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาครับตอนนี้
มา
ต้องช่วยกันดูว่าตัวไหนคู่ก่อน
ช่วยกันดูกล้องแล้วกล้องมีจับ
เอาไว้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
มีกล้องจับ
เอาวางวงกลมเลย
หลายตาอยู่นะ
ปิดลงไปก่อน ไหนตัวนึง
เปิดนะเปิดให้เปิดมานะอีกตัวนึง
อีกตัวนึงเตรียมพาไปเปิดตัว เตรียมพาไปเปิดก่อน
เอาเลย
เตรียมพาไป
ลาทีได้ไหมเนี่ย วางยาวเลย ปิดพาไปก่อนเดี๋ยวเห็นกัน
สองแต้มแล้วเดี๋ยวไปมาเดี๋ยวมายันเตรียมไป
นั่นน่ะไอ้ตัวนั้นเอาก่อนเราเห็นกันนะ
รอก่อน
ปิดก่อนเดี๋ยว
อันนี้ชิงชนะเลิศที่ว่ายังไง
ที่สองที่สามเดี๋ยวเขานับถึงสามเขายกพายต้นเขายก
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาหนึ่งที่สองสองสามเปิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว
เอา
เอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยเขียนอะไรมันเป็นปลาเนี่ย
ตัวนี้ลอยนึง
เรียบ
ที่สองไปยัน ที่สามเอาไปสองไปได้
กูได้ไงจัดไปเลย
สองไปยันที่สองไปยันที่สอง
เอาอีกยกดีไหม อีกยกดีไหม
ครับผม
เพราะว่ามันไอ้ตอนนั้นผมคู่เสร็จแล้วที่เหลือมันเริ่มคู่นั้นพร้อมกันเราวัดจะไม่ออก ปิดอีกทีนึงยกอีกรอบนึง
ยกรอบนึง
ยกเอาที่สาม
ที่สามที่สามที่สาม
ที่สามเอาออกเหรอเอาเอาไปที่สองแล้ว
ที่สาม ไว้ เอาไว้ละ เอาไว้นี่ใส่นี่
สองไปแล้วได้ที่สองนี่ที่สามเอาไหม
ทำไม
เอาไปคู่แล้วที่สองนี่ว่างั้น
หวอเอาคู่ไหมคู่ไหม
โอ้ยตัวนี้คู่หรือตัวนั้นคู่ไป
หวอ
เอาเทียละตัว
เอาเทียละตัว
เอา เดี๋ยวนับก่อนนับก่อนเอา
เอาน้องเอาลูกเอา
เอาลูกเอา
เอาตัวนี้คนเลยเฮ้ยตัวนี้ไอ้ตัวดักเนี่ยไอ้ตัวนั้นก่อนจับเอาแบบนี้ ได้เลย
เอาไปมาเอาไป
ยกเลยยกเลย
ยกเลย
ตามมาแล้วตามมาแล้ว
อันนี้เอามาวัดเอาที่สาม
เอามาไหมเอามาไหมเอามา
ครบแล้วครบแล้ว หมดแล้วหมดแล้วทีเนี้ย ครบแล้ว ที่สามแล้ว
สามก่อนสามก่อนสามก่อนมาไหนละต้น มาเอาเมื่อกล่องอยู่ไหนเมื่อกล่องอยู่ไหน
รูปไหมครับ
ถ่ายรูปเลยเด้อ
ไปตึงๆแม่ไปตึงๆถ่ายรูปจะได้เต็มตึง
หรือถ่ายรูปป้ายหรือถ่ายรูป
หมอกับป้ายตึงครับ
เอาไหนกล่องอันไหน
ว่าคนบริษัทจะมาบอกผมเห็นแล้วนะวะ
ไป
มาขอจะสูบจำนวนเนี่ย จะสูบผมลกผมเขารู้ไหม ผมละเลียงเด้อจะสูบ
กล่องไหนกล่องไหนกล่องไหน หยอดแสงพอบอกเด้อ
เดี๋ยวเอาเลยบอก
ไป เดี๋ยวมันเราไปเลย
มา
ได้ที่แต่เอาไปใส่บนที่แต่
ที่หนึ่งสองอันมาผู้ใด แม่บอก
นี่ ที่หนึ่ง
ไป ออกกล้องตัวไหนตายสิบ่เลยกล้องนี้ท้ายกล้องนี้ท้ายกล้องนี้ท้ายมันสิเนี่ยมันสินะอันกล้องเนี่ยเป็นตาเลยเพิ่นเด้
โอ้มาจับอันนี้ให้งามๆเลย
รางวัลแม่
มันจะไปเอาเครื่องมา
ที่หนึ่งนกต่อเจ้าปากแดงครับ
สี่แต้มครับผม
โคตรให้เราเดือดร้อนมันเลย
แต้ม
แต้ม
กูโบไซมานี่คุณอยาก
เอา
นี่แต้มนึงแต้มเดียวแต้มเดียว
แต้มเดียวคุณได้แต้มเดียวมา มาตีแต้มเดียวกับมา แต้มเดียวอะไรวัดกัน
เอามาเนี่ยผมผมไม่ได้เตี้ยมหรอก
แต้มเดียวมาเดี๋ยวยังก็แต้มเดียวมา
แต้มเดียวกับเสียวได้ครับ
แต้มเดียวกับเสียวได้
แต้มบ่ได้หรอ
เอาละสองแต้มเลย
เดี๋ยวกล้องมาเนี่ยแต่เดียวได้เนี่ยสองแต้มมันเหลืออยู่ได้สองแต้ม
เหลือตกไหนนึง
ถ้ารับเวลาผมก็รับกล้อง
สองแต้มเหลือสาม
ต้องบอกว่ากล้องนี้เด้อกล้องนี้เด้อ
ใส่ไป
สองแต้มมัน
ไปสอง
มันมาที
เหลือสามเหลือสองแต้ม
สองแต้มมาอยู่นี่
เหลือสามลูก
เลยหนึ่งแต้มครับ
โอเคมา
สองแต้มสองแต้มกัน
ไปสองแต้ม
นี่สองแต้ม
สองแต้ม
สองแต้มสองแต้ม
โอ้ยยืนมืด
ยังมาเราเหรียญน่ะ
ได้โอเคม้วน
มาเอา
มารับมารับมารับมา
ถ่ายรูปเดี๋ยวให้คนอื่น
เลยสองแต้มครับผม
เลยสองแต้มเอาได้อีกได้อีกสองแต้มมา เอากล้องตู้ไปให้ผู้นั้นถ่ายให้ โอเคได้ที่เดียวกันเห็นป่ะ
ต้องให้ดอกจากแต่เดีย
ให้นี้ให้นี้มาผู้ใดว่าท่านใดบัดนี้
นั่นในหลากแม่
นี่ยังแต้มเดียว
มันจะตีมาได้เว้ย
แล้วนั่นนอกรอบก็ได้
เกือบทุกคนเลย
โอ้เอาว่าเดี๋ยวมาให้ไหม
ก็หัวเช่าเกลือแล้วมาเลยเตรียมเนี่ย
ตะลุ่นเอาไปเอาไปเอาแต้มนึงผู้ใดแต้มนึงมา
มีมามี
มาแต้มนึงมา
มีอีกว่าแต้มนึงอ่ะ
ไม่อีกว่าแต้มนึง ลงในกลุ่มไปเลยเด้อ
แต้ม
แต้มนึง
โอเคครับ พี่รุ่นได้4แต้มเป็นบ่มาเดี๋ยวผมบอกแล้วว่า
เดี๋ยวก่อน
นี่มาแล้ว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 
แต้มมาแต้มมา
เอานี่แต้มนึงครับ
ตัวไหน
แจกแต้มนึงอันนี้เอาไปแจกแต้มนึงก่อน
ผู้ใดแต้มนึง
เหลือบ่เหลือบ่แต้มนึงเหลือใครเลย
ผู้ใดมาท่านไหนแต้มนึง
นั่นแหละยืนข้างหลัง
มานี่แม่นบ่เอามา
เดี๋ยวขอภาพนี่ก่อน
กล้อง
ครับผม
โอเคไปผู้ใดอีกวันนี้
เหลือบ่
ครบแล้วยัง
ครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
เอาพี่รุ่นมาเดี๋ยวผม
มองรางวัลที่หนึ่งบาท มารางวัลที่หนึ่งครับ
รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่
โอ้ยมาจับไปงามๆนี่
โอ้ยช่วยกันเออ กลางลูกกลาง
ห้ามเปิดเด้อห้ามเปิดเด้อเปิดอยู่บ้านเขาไม่ได้เลย
ก็ใช่ยังอาจารย์
เจ้าปากแดงครับผม
แดงครับไปสีเสียมครับ
นกเขาแต่งซิ่งครับ
เจ้าปากแดงกลับบ้านกลับบ้านเจ้าของปากแดงนี่
พร้อมเลยลูกตอนน่ะ
เนี่ยตก
โอเค
ใส่หลังไปวันนี้แกะดูที่
เอามาถ่ายร่วมกันไปดิครับ มานั่งร่วมกันมึง ไหนเอาเรียงข้างหลังยืนนั่งกล้องผู้ใดเอามาให้ครบ
มาครับมาผู้ใดมาเข้ามาดิ
มาเข้ากล้องทุกคนเลย อย่าให้บังกล้อง
ให้ถือตัวไป
กล้องไฟงามกล้องไฟงาม
อย่าบังป้าย
กล้องผมมันบ่งามนะ
ก็แม่อยู่
วิดีโอเนี่ยมัน
วิดีโอก็ได้
อัดดู
วิดีโออัดมา
สลับ
สลับก็ถ่ายก็ได้
ตัดไม่เด้อ
เดี๋ยวได้ครับเดี๋ยวได้
มัน
งามบ่
ส่งให้กลุ่มไลน์เด้อ
เออเอากล้องงาม
ส่งกลุ่มไลน์แล้วก็ส่งกลุ่มใหญ่ก็ได้
เอาวิดีโอตอน
เออเดี๋ยวงามงามกล้องไปอยู่
เอาอันนี้ไล่ก่อนเด้อไล่ก่อนอันดับแรก
ไล่กัน
ยิ้มหวานๆกันเลย
เอาจานย้ำมานี่
อย่ามาใกล้ๆครับอย่ามาใกล้ๆกันเบียดกันก็ได้
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เห็นครับ
หนึ่งสองสามแป๊บซี่
หนึ่งสอง
เอาเลขห้าเลขห้าเลขห้า
หนึ่งสอง
อ่ะ mini heart mini heart
หนึ่งสอง
มาเข้ามามา
เอาเรียกกันเรียกกัน
แล้วส่งเข้าไปเพราะเป็นฟังว่าไทยไกลๆได้เวลาดังมากนี่หาจับตัวยากได้สิบอกให้อะไรไล่ไล่อะไรไล่
อันไก่เขาเฮียเขามาตามหาอะไรคุ้มนี่แล้วกัน
ไก่หาย
หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งครับ
mini heart mini heart
ส่งในกลุ่มไลน์เด้อ
หนึ่งสอง
แต่นี่ไม่สั่นแล้วไม่ฮ่าฮ่าเฮ่เฮ่เฮ่หน่อยฮ่าเฮ่
เย่
เดี๋ยวพ่อพี่หมอพี่หมอเอาอย่างนี้
เอากระปั่นนะกระปั่นนะเย่ บังหนากันหมดละ
ครับผม
โอเคครับส่งในกลุ่มไลน์เอ้า
เอากลุ่มไลน์ด้วยนะเปิดงานนำเด้อครับ
เอาที่เปิดนะ
เอาบาดนี้ตาผู้ใดมาแกะเอาเด้อบาดนี้
โอเคครับก็ เสร็จสับเรียบร้อยครับงานแข่ง ครับผม
ตาผู้ใด
เอามารวมเท่าไหร่กันเนี่ย
สกอร์รวมทั้งหมด19แต้มครับผม
ผู้ใดมาเกียร์เงี้ยนกไปนี่
โอเคครับผม เก็บนกเก็บหนูครับ เจอกัน ครั้งต่อไปครับผม ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพครับผม
ผู้ใดเสียเอาน้ำเอายังกินเด้อน้ำใส่รถใส่ยังไปกินน้ำทางเด้อไปทางไกล
ครับผมต่อเชิงอนุรักษ์ครับ นี่นะครับผม
สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ
เล็บเขาไม่มีนะครับผม เล็บไม่มีนะครับ
คืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิม
นะครับผมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ
เนี่ยผมบอกว่าเอากระตา
ไปแล้วครับผม
โอ้ไปย่างนะต้องตรงหูไป
ครับผม เชิงอนุรักษ์ครับตัวที่สองครับผม
ไปขึ้นสู่ธรรมชาติลูก
ปล่อยครับ ไปครับ
มันก็เหนียวเลยวะวันนี้หมดก็เหนียวเลยวะ มาต่ออีก ต่อละไฟต่อละไฟ
โอเคครับผม